คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่แม่สิตางศุ์ บัวทองนะคะ ที่ได้เปิดใจทั้งน้ำตาเลยค่ะ ถึงเรื่องลูกชายบุญธรรมนะคะ ที่โดนแม่แท้ๆเนี่ยมาทวงคืนค่ะ ซึ่งเธอก็เชื่อว่าอีกฝ่ายเนี่ยแค่ต้องการขู่เอาเงินเท่านั้นค่ะ ร่ำไห้กลางวงสัมภาษณ์เลยทีเดียวนะคะ เมื่อแม่สิตางศุ์ บัวทองถูกถามถึงลูกบุญธรรมที่รับเลี้ยงมาเมื่อต้นปี แต่ว่าสุดก็เห็นว่าทางฝั่งของแม่แท้ๆเนี่ยมาทวงลูกชายคืนนะคะ งานนี้คุณแม่สิตางศุ์ก็ประกาศกร้าวเลยค่ะ ว่าจะไม่ยอมคืนลูกบุญธรรมให้แน่นอน เพราะรู้ว่าแม่แท้ๆเนี่ยมีการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ และตัวเธอก็ได้ให้ลูกชายบุญธรรมเนี่ยเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเดียวกันแล้วค่ะ แถมตอนแรกนะคะ เธอก็ยังได้ยื่นข้อเสนอจะช่วยจ่ายค่าสัญญาแฟลตจำนวน 400,000 บาท แล้วก็จ่ายเงินรายเดือนให้กับแม่ของน้องด้วยค่ะ แต่ตอนหลังๆมานี้อีกฝ่ายก็มีการข่มขู่นะคะ ว่าจะให้ข่าวต่างๆ ส่วนตัวเธอก็เชื่อว่าเป็นเพราะฝั่งนั้นเนี่ยมีความละโมบก็เลยทำแบบนี้ ทั้งยังร้องเรียนหน่วยงานต่างๆ อีกด้วยนะคะ แต่ด้วยลูกชายเนี่ยอายุ 23 ปีแล้วก็เลยมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าอยากจะอยู่กับฝ่ายไหน ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ตอนแรกตกลงว่าฉันจะจ่ายเขารายเดือนด้วยซ้ำฉันจะ จ่ายค่าที่อยู่อาศัยให้ คือเราก็เข้าใจแต่ตอนหลังหลายเกิน ข่มขู่ฉันเลยเหรอข่มขู่แบบจะให้ข่าวเลยนะอันนี้มีการแบล็กเมย์ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนแบล็กเมย์ฉันโดนมาหลายเดือนด้วยซ้ำไปพอเขาละโมบอันนี้ต้องถามลูกเขาเอง เพราะว่าเราไม่รู้รายละเอียดครอบครัวเขาแต่เขาเป็นคนปกป้องแม่คือถ้าไม่มีเขาแม่โดนแล้วนะเขาไปร้องเรียนหน่วยงานอะไรตั้งเยอะเปิดลูกชายอายุ23แล้วค่ะแล้วเขาเลือก ฉันมั่นใจแล้วว่าเด็กคนนี้เป็นลูกฉันเอง
ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีนะคะ